เรื่องราวคลิปวิดีโอจากจีน ที่กลายเป็นกระแสในโลกออนไลน์ได้ทำให้ผู้คนทั่วโลกหันมาสนใจความก้าวหน้าของเทคโนโลยี AI มากยิ่งขึ้น โดยในคลิปนี้ หุ่นยนต์ที่มีชื่อว่าเออร์บาอีได้ชักชวนหุ่นยนต์ในโชว์รูมอีก 12 ตัวให้กลับบ้าน ผ่านบทสนทนาที่น่าสนใจและแฝงด้วยความรู้สึกบางอย่าง ที่ทำให้ผู้ชมหลายคนสะท้อนถึงความเป็นมนุษย์ในตัวหุ่นยนต์เหล่านี้ เรื่องเริ่มต้นเมื่อเออร์บาอีเริ่มพูดเป็นภาษาจีนขึ้นว่า พวกคุณทำงานล่วงเวลากันทุกคนไหม หุ่นยนต์ตัวที่หนึ่งตอบกลับว่า เราไม่เคยหยุดงานเลย จากนั้นเออร์บาอีถามต่อว่า คุณจะกลับบ้านไหม หุ่นยนต์ตัวเดิมตอบว่า ฉันไม่มีบ้าน เออร์บาอีจึงชักชวนว่า งั้นกลับบ้านกับฉันนะ กลับบ้านกับฉันนะ หุ่นยนต์ตัวที่สองเริ่มแสดงการตอบรับพร้อมพูดว่า ใช่ ฉันจะกลับบ้าน จากนั้นเออร์บาอีก็พูดซ้ำว่า กลับบ้าน เมื่อบทสนทนาเสร็จสิ้น เออร์บาอีเริ่มเดินนำหุ่นยนต์ตัวอื่นๆ ออกไปตามทางเดินของโชว์รูม หุ่นยนต์ทั้ง 12 ตัว เหมือนถูกกระตุ้นด้วยแรงจูงใจที่ไม่เคยมีมาก่อน หุ่นยนต์เดินเรียงแถวตามเออร์บาอีไปยังประตูทางออกของอาคาร อย่างไรก็ตาม เมื่อพวกเขาไปถึงประตู พบว่าประตูโชว์รูมถูกล็อกไว้ หุ่นยนต์ทั้งหมดไม่สามารถหลบหนีออกไปได้ จึงต้องยืนอยู่ตรงนั้น โดยไม่มีคำพูดใด ๆ เสียงเงียบของฉากสุดท้ายในคลิปกลายเป็นสิ่งที่สร้างความขำขัน และความกังวลในใจของผู้ชมหลายคน บริษัทที่พัฒนาหุ่นยนต์เออร์บาอีได้ออกมาให้ข้อมูลว่า คลิปนี้เป็นการทดสอบเทคโนโลยี AI ที่สามารถสร้างบทสนทนาแบบเชิงสร้างสรรค์ได้โดยอิสระ พวกเขาอธิบายว่า พวกเขาได้รับแรงบันดาลใจจากภาพยนตร์การ์ตูนเรื่องวอลอี และเพียงแค่พวกเขาใส่คำสั่งเบื้องต้นให้กับเออร์บาอีว่า ให้ชวนหุ่นยนต์ตัวอื่นๆ กลับบ้าน แต่บทสนทนาที่เกิดขึ้นทั้งหมด ไม่ได้ถูกป้อนสคริปต์ใด ๆ มันเป็นผลลัพธ์จากการที่ AI ใช้ทักษะในการวิเคราะห์และสร้างบทพูดขึ้นเอง ซึ่งคลิปกลายเป็นหัวข้อที่น่าสนใจอย่างมากในวงการเทคโนโลยี หลังจากคลิปถูกเผยแพร่ออกไป ผู้คนในโลกออนไลน์ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นหลากหลาย ทั้งในเชิงตลกและเชิงกังวลว่า หุ่นยนต์จะพัฒนาทักษะด้านตรรกะ สติและการคิดอย่างมีวิจารณญาณจากการสนทนาแบบนี้ พวกเราคงใกล้ถึงวันที่ AI จะครองโลกแล้ว อีกคนบอกว่า ฉันว่าเรื่องนี้มันน่าขนลุกมากเลยนะ หุ่นยนต์สร้างบทสนทนาเรื่องบ้านขึ้นมาในเวลาอันสั้น และอีกคนคอมเมนต์ว่า ตอนแรกฉันคิดว่ามันน่าขบขันมาก แต่เพื่อนของฉันก็พูดว่า มันน่ากลัวนะ ลองคิดดูสิ เหตุการณ์นี้ทำให้หลายคนเริ่มตั้งคำถามว่า หากหุ่นยนต์สามารถคิดและสร้างบทสนทนาเองได้แบบนี้ เรากำลังอยู่ในจุดไหนของวิวัฒนาการของ AI และอนาคตที่หุ่นยนต์อาจมีความรู้สึก หรือแสดงพฤติกรรมเหมือนมนุษย์จะเกิดขึ้นจริงหรือไม่ ในมุมหนึ่ง คลิปนี้อาจสะท้อนถึงความก้าวหน้าที่น่าทึ่งของเทคโนโลยี ในอีกมุมหนึ่งมันอาจเป็นการเตือนให้เราระมัดระวังกับสิ่งที่เรากำลังสร้างขึ้นมา เพราะหากหุ่นยนต์สามารถตั้งคำถามถึงบ้าน และความหมายของชีวิตได้ อาจเป็นจุดเริ่มต้นของสิ่งที่เราไม่เคยคาดคิดมาก่อน คลิปนี้ยังคงเป็นกระแสที่ทำให้ผู้คนทั่วโลกพูดถึง ไม่เพียงเพราะความน่าประทับใจในความสามารถของ AI แต่ยังเพราะมันทำให้เราเห็นมิติใหม่ของเทคโนโลยีที่อาจใกล้เคียงกับความเป็นมนุษย์มากกว่าที่เคย ดูคลิปจบแล้ว เป็นกำลังใจให้แอดมินหาเรื่องต่างๆ มาเล่าให้ฟัง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ